วันนี้โอ้อันนี้นี่จากอะไรนะรัฐคุณระดา โอเคครับวันนี้บริจาคอะไรครับเป็นบุญกุศลครับเป็นน้ำเนาะโอเคครับ โอเคครับไปติดตามนะครับ <laughs> ครับ ครับ โอเคน่าสนใจมากมีน้ำแล้วก็มี บิ๊กโค้กโอเคครับขอให้ได้บุญเยอะๆนะครับ มาเจอกันว่าเอาเกษียณเมื่อไหร่ครับ กันยานี้ครับขอให้โชคดีนะครับครับ หลุมข้าวบ้านลุมบ้านหลุมข้าวเขาทำอะไรแจกเนาะบ้านหลุมข้าว
ใส่นี่เลยค่ะ
ผัดหมี่อร่อยไหมครับผัดหมี่ อร่อยโอเคครับโอเคครับ
หมูค่ะแมวหมู
นาสุระครับโอเคโอ้กำลังแบบอุ้ยหุดอะไรนะ เอามาถ่ายรูปครับมาเจอคนหล่อครับมาถ่ายรูปห้วนๆแล้วครับวันนี้อร่อย
แซ่บไหมคะได้ทานแล้วแซ่บไหมคะ
โอ้สวัสดีครับอาจารย์ <laughs> สบายดีอันนี้อร่อยไหมอะไร
อร่อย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 
อันนี้อะไรผัดหมี่เนี่ย
อันนี้ผัดหมี่ค่ะผัดหมี่หลุมเขาไม่เผ็ดค่ะ
เผ็ดไหม อันนี้ข้าวไข่เจียว
อันนี้ไข่เจียว เจ๊ใหญ่ค่ะ
เจ๊ใหญ่เนาะโอเคน่าจะอร่อยนะมาเองครับครับแต่ละท่านก็กำลังขมักเขม้นนะครับในการเข้าคิวรับประทานอาหารครับครับมาจากไหนกันถึงเนาะป้ายาย
จ้ะ
มาจากบ้านไหนเนาะ
ตำบลคำเตาค่ะ
คำเถ่าครับโอ้มาหลายคนครับครับ ประสงค์นายกประสงค์วันนี้นายกประสงค์มาทำบุญเอาอะไรมาทำบุญเนาะนี่มีเขาอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวหมูเนาะอันนี้อะไรครับนี่เขาเรียกอะไร เส้นก๋วยเตี๋ยวอันนี้ข้าวหมูแดง
อันนี้หมูก๋วยเตี๋ยวหมูแดง
อ๋อเตี๋ยวหมูแดงหมดเลยโอเคครับคงจะอร่อยเดี๋ยวจะมาต่อคิวสักหน่อยครับมีคุณย่าคุณยายครับขอบคุณหลายๆนะครับในความมีน้ำใจนะครับใจบุญใจกุศลนะครับ ครับ อันนี้มาจากไหนนะครับเนี่ยขอดูป้ายนึง โต๊ะจีนเจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่อยู่แถวไหนเนาะ มันเพิ่มเนาะมันเพิ่มเนาะอ๋อโอเคครับได้ข่าวว่าไข่เจียวอร่อยใช่ไหม โอเคทำไข่เจียวอย่างเดียวหมดไปกี่ลังเมื่อกี้ <laughs> เป็นร้อยลูกแล้ววะนี่ <laughs> ครับครับ
อยากรู้ก็ต้องชิมค่ะ
ครับโอเคครับตามมาชิมครับ
กับโรงพยาบาลไหม
ทีมการอำเภอโนนสูงครับอันนี้อะไรครับ
อร่อยนี่
อันนี้ของอร่อยใช่ไหมของโนนสูง
ที่ว่าการอำเภอค่ะ
บริการอะไรให้ชาวบ้านบ้างมีอะไรนะครับมีผัดหมี่มีอะไรบ้าง
ผัดหมี่มีก๋วยเตี๋ยว
ผัดหมี่ก๋วยเตี๋ยว
มีน้ำดื่มนี่ไงน้ำมีผัดหมี่สองเจ้า
มีน้ำดื่ม มีน้ำดื่มมีผัดหมี่
น้ำดื่มแล้วก็น้ำส้มจากสทบรรจง โอ้ยขอบคุณค่ะต้มม้าจากปลัดกุล
โอเคครับ ครับ
ปลัดเท
อ๋อน้ำอะไรนะน้ำอะไรนะ น้ำพันเมาไหมเมาไหม
ไม่ได้ใส่เหล้า
ไม่ได้ใส่เราเนี่ยอ๋อ
โอ้พันสับปะรดเหรอคะ
โอเค
โอ้สอนสวัสดีค่ะ
โอเคครับ
น้ำพันสับปะรดแต่ไม่ได้ใส่เหล้า
โอเคนะก็ขอลองชิมสักหน่อยครับใส่น้ำส้มเนี่ย เป็นไงรสชาติเขาทานไหมรสชาติ
เป็นน้ำสวรส
อ๋อน้ำสับปะรดเปรี้ยวๆเนี่ยแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึง
ใส่น้ำตาลใส่ปรุงหลายอย่างค่ะแต่ว่าไม่ได้ใส่เหล้า
อ๋อโอเค โอเคครับโอ้น่าอร่อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาอุดหนุนอะไรครับ
ไม่อุดหนุนค่ะมาทอดกฐินผ้าป่า
อ๋อกฐินครับ จากของบ้าน
ของคณะกรรมการพัฒนาสตรีค่ะ
อ๋อ
นำโดยคุณนิจพรจินตนามณีรัตน์ภรรยาท่านสจสมพรจินตนามณี
โอ้ โอเคครับเต็มที่เลยครับ <laughs> โอเคครับ เราไปดูบรรยากาศถัดไปครับ สวัสดีครับหลวงพ่อครับ
ถ่ายทอดเลยในไลฟ์สดเลยนะ
ครับ <laughs> ครับมาอุดหนุนกันครับมาไม่ได้อุดหนุนมารับของแจกนะครับโอเคครับโอ้อันนี้มาขายนี่ครับเนี่ยขายยังไงเนาะนี่
ถุงละ35ก็ถุงละ100จ้ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมสนใจเดี๋ยวมาครับโอเคครับ เรามาดูคนรับประทานเป็นไงอร่อยไหมครับคุณลุงอร่อยไหมครับ
อร่อยครับอร่อย
อ๋อมีอะไรเบิ่งกินอะไรเบิ่งวันนี้
กินข้าวกินส้มตำครับ
อร่อยเนาะ
ต้มครับ
เป็นไงครับพัดหมี่อร่อยไหมครับพี่
อร่อยครับ
อร่อยเนาะโอเคครับ
อร่อยครับอร่อย
โอ้น่าอร่อยตอนนี้ช่วงประมาณ ทางหลังจากทำบุญถวายพระรับพรจากครูบากฤษณะก็มาแวะกินข้าวกินน้ำกันโดยมีผู้ใจบุญมาบริจาคโอเคครับ ครับตอนนี้ก็มานั่งกินตามอัธยาศัยครับ